ถ้าหากต่อมน้ำเหลืองเกิดการอักเสบจะอันตรายไหมนะครับ จริงๆแล้วนะครับต่อมน้ำเหลืองนะครับ พบตามจุดต่างๆทั่วร่างกายนะครับยกเว้นที่สมองนะครับไม่พบนะครับ ปกติเองต่อมน้ำเหลืองที่เราคุ้นเคยนะครับ ก็จะอยู่บริเวณที่หลังใบหูนะครับ ที่บริเวณที่คอนะครับ ที่บริเวณใต้ขากรรไกรนะครับ บริเวณใต้รักแร้นะครับ แล้วก็บริเวณขาหนีบด้านล่างนะครับสองข้างของเรานะครับ เมื่อเกิดการโตเกิดขึ้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าบางทีก็จะคลำพบเป็นก้อนขึ้นมาครับ อาจจะเป็นข้างเดียวสองข้างก็แล้วแต่นะ เมื่อจับปุ๊บก็จะรู้สึกเจ็บนะครับ อันนั้นน่ะผมจะบอกว่าเป็นเป็นกลไกหนึ่งของร่างกายนะครับ ในการที่เมื่อร่างกายนะครับ เจอกับเชื้อโรคนะครับ หรือสิ่งแปลกปลอมต่างของร่างกายเนี่ย กลไกของร่างกายต่อมน้ำเหลืองเนี่ยจะทำหน้าที่ในการจัดการกับเชื้อโรคเหล่านั้นนะครับ มันจึงทำให้เกิดการอักเสบขึ้นชั่วคราวหรือชั่วขณะนะครับ การโตของต่อมน้ำเหลืองนะครับ ถ้าหากว่าปกติเองหลังจากฆ่าเชื้อตามกลไกร่างกายนะครับ ก็จะสามารถยุบลงไปได้เองครับ ภายใน สามถึงห้า วันนะครับ แต่ถ้าหากว่าต่อมน้ำเหลืองอ่ะนอกจากว่าความโตมันลดลง ถ้าเป็นลักษณะนี้เกิดจากว่าอาจจะเกิดการอักเสบอย่างอื่นที่รุนแรงนะครับ ถ้าเป็นกรณีมากกว่าเป็นมากกว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ ผมแนะนำว่าควรไปพบแพทย์นะครับ เพื่อทำการวินิจฉัยนะครับ ก็อาจจะมีการเจาะเลือดนะครับ เพื่อตรวจสอบว่าเราร่างกายของเรานะครับ มีการติดเชื้อจากเชื้ออะไรนะครับ จะได้ทำการจ่ายยาอย่างถูกต้อง และก็รักษาได้อย่างถูกต้องครับ เมื่อรักษาได้ถูกต้องแล้วนะครับ ต่อมน้ำเหลืองตรงนั้นก็จะหายไปนะครับ แล้วก็จะไม่มีรอยนูนขึ้นมาอีกครับ